ทศพิธราชธรรม หลักธรรมสิบประการของพระราชาที่ปวงประชาน้อมนำมาปฏิบัติได้ ธรรมข้อที่ห้า ความอ่อนโยน ความเป็นผู้อ่อนโยนคือการทำตัวสุภาพนุ่มนวลไม่เย่อหยิ่ง มีอัธยาศัยไมตรี มีสัมมาคารวะทั้งกับผู้ใหญ่ ผู้น้อย หรือเพื่อนในระดับเดียวกัน การทำตัวเป็นผู้ที่มีความอ่อนน้อมถ่อมตน จะทำให้ไปที่ไหนคนก็ต้อนรับ เพราะอยู่ใกล้แล้วสบายใจ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงมีพระราชอัธยาศัยอ่อนโยนเป็นนิจ ทรงปฏิบัติต่อประชาชนของพระองค์อย่างสุภาพและเมตตาปราณีเสมอ สมควรที่ประชาชนชาวไทยถือเป็นแบบอย่างในการดำเนินชีวิต เพื่อสร้างให้สังคมไทยมีแต่ความร่มเย็น น่าอยู่ ทุกหยาดเหงื่อเพื่อประโยชน์สุขปวงประชา ขอเชิญชวนชาวไทยร่วมถวายความจงรักภักดี ด้วยการประพฤติตามทศพิธราชธรรม หลักธรรมสิบประการของพระราชา ที่ปวงประชาน้อมนำมาปฏิบัติได้ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า กลุ่มบริษัท True Corporation จำกัดมหาชน